ข่าวด่วนครับทุกคน สาหร่ายดังเตรียมดึงพ่อโจอุ๋งอิ๋งร่วมงานครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับบอสโจเนี่ยก็หลุดปากออกมานิดนึงนะครับว่ามีโรงงานสาหร่ายเถ้าแก่ดังนะครับได้ติดต่อเข้ามาให้พ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปร่วมงานนั่นเองครับทุกคน แต่ก็น่าจะพูดชื่อได้แล้วเนาะเถ้าแก่น้อยนั่นเองเพราะว่าบอสโจเนี่ยก็ได้บอกมาแล้วว่าเป็นโรงงานสาหร่ายเถ้าแก่น้อยครับ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหเป็นสาหร่ายดังระดับประเทศครับ อยากดึงพ่อโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยร่วมงานนั่นเองครับ แต่จะออกมาในรูปแบบไหนครับ มารอติดตามกันอาจจะเป็นการไลฟ์สดหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นการแบบว่าดึงไปถ่ายคลิปวิดีโอเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบนี้หรือเปล่า โอ้โห ทุกคนน่าลุ้นมาก นี่แหละครับทุกคนคำที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเคยพูดเอาไว้ อุ๋งอิ๋งจะพาพ่อโจรวย อุ๋งอิ๋งจะพาพ่อโจดัง ถือเงินพันล้านแสนล้านครับ และวันนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นจริงแล้วนะ เราเห็นพ่อโจเนี่ยดังแล้วครับ ออกข่าวทั่วประเทศไทย ไม่มีใครไม่รู้จักบอสโจยมนินทร์ณเวลานี้ ไม่มีใครไม่รู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในเวลานี้ครับ ดังมากต้องบอกแบบนี้ครับ นะแล้วก็งานพรีเซนเตอร์ต่างๆ แล้วก็เพลงพรีเซนเตอร์ต่างๆ ที่กำลังจะจ่อคิวเข้ามาเนี่ย ตอนนี้ถือได้ว่าปีนี้เป็นปีทองมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกังนัมคลินิกนะครับ ที่กำลังจะมีเพลงให้กับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ต้องบอกว่าเพลงนี้จะไปถูกเปิดนะครับ ทุกสาขาครับ ทั่วประเทศไทยนั่นเองครับ แล้วก็เถ้าแก่น้อยทุกคนขนลุกอะแค่ได้ฟังชื่อยี่ห้อก็ขนลุกแล้วอะ วงการหมอลำนะครับยังไม่มีใครได้ไปยืนอยู่จุดของเถ้าแก่น้อยครับเถ้าแก่น้อยต้องบอกว่าการจะดึงอินฟลูเอนเซอร์หรือพรีเซนเตอร์ต่างๆเนี่ยดึงตัวดาราศิลปินไปต่างๆเนี่ยต้องมีชื่อเสียงจริงๆนะครับสำหรับเถ้าแก่น้อย นะครับแล้วอุ๋งอิ๋งพ่อโจได้ร่วมงานในโปรเจกต์นั้นๆน่ะนะครับเนาะก็ถือว่าโอ้โห คือณตอนนี้ภาพลักษณ์ขององค์กรนะครับภาพลักษณ์ของอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจเนี่ยคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าเข้าถึงง่าย ติดตลาด ทำอะไรเคลื่อนไหวอะไรคนก็สนใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอิมคิดว่า คนหันกลับมาทาน จากที่ขายดีอยู่แล้วนะสำหรับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนี่ยต้องขายดีเท่าเป็นเท่าทวีคูณแน่นอนครับถ้าดึงบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาร่วมงานครับทุกคนนะครับยกตัวอย่างหลายๆผลิตภัณฑ์เนาะทุกคนที่มาร่วมสนับสนุนนะครับอย่างกังนัมคลินิกเองเนี่ยตอนนี้คือคลินิกเนี่ยโอ้โห นะครับหลายคนคงได้เห็นตามช่องทางนะครับคนไปใช้บริการเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นสบู่อิงออนนะครับหรือ โสมโอทีผลิตภัณฑ์ไฟไลน์ตอนนี้ไฟไลน์อุ้มอิ้มใช้อยู่โสมโอทีอุ้มอิ้มก็ทานอยู่สบู่อิงออนอุ้มอิ้มก็ใช้อยู่เพราะอะไรเพราะว่าเราอยากใช้ตามซุปตาไงครับถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าผลิตภัณฑ์ไหนจะเข้ามานะครับก็ถือว่าโอ้ตอนนี้เป็นจังหวะดีนะจังหวะแล้วก็โอกาสดีของผลิตภัณฑ์นะที่จะดึงพ่อโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยไปร่วมงานได้นะครับทุกคนเนื่องจากว่าคิวงานค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับอย่างกังนำคลินิกเองเนี่ยขนาดการไปถ่ายรูปคู่กับกับผลิตภัณฑ์เนี่ยยังยากเลยนะต้องขอคิวต้องมีคิวว่างนะครับถึงจะได้ไปร่วมงานจริงๆนะครับทุกคนเนาะ รอติดตามอ่ะไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดจะเป็นการถ่ายรูปคู่กับพรีเซนเตอร์หรือจะเป็นการถ่ายคลิป หรือจะเป็นการ เป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์เรารอติดตามหมดเลยครับสำหรับผลงานของพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนนะด้วยที่แบบความแรงกระแสความดังครับไม่ว่าจะลงคลิปไหนเนาะบนช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยหรือไม่ว่าจะ ขยับเขยื้อนอะไรบนโลกโซเชียลคนก็ดูคนก็ตามนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจเนาะแล้วก็โอ้โหทุกคนหรือไม่อย่างนั้นน่ะเถ้าแก่น้อยอาจจะมาสนับสนุนทุกๆคลิปวิดีโอของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นได้นะอาจจะแบบว่าอ่ะถ่ายคลิปคอนเทนต์หลังเวทีมีโลโก้เถ้าแก่น้อยขึ้นอยู่บนหน้าจอของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับตอนนี้บอสโจยังไม่ได้เปิดเผยอะไรอาจจะเป็นหรือว่าอาจจะเป็นการไลฟ์สดเชิญชวนให้คนมาทานเถ้าแก่น้อยนะครับเนาะ สุดมาก สุดมากจริงๆต้องขอยอมรับณตรงนี้แล้วก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับคิดว่าเนาะผลิตภัณฑ์ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ไหนที่อยากจะเข้ามาตอนนี้รีบๆเลยนะครับเราคิดว่าตอนนี้บอสโจก็น่าจะทำแบบว่าค่าตัวก็น่าจะแบบ นะ rate นี้ rate นี้ซึ่งถ้าอุ๋งอิงแบบว่าเปรี้ยงกว่านี้แบบ อยู่บนอยู่บนเนี้ยค่าตัวน่าจะแบบสูงลิ่วนะครับเนาะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าค่าตัวน้องน่าจะสูงลิ่วแล้วนะอุ้มอิ่มคิดว่าอย่างนั้นนะครับทุกคนเนาะตอนนี้ใครที่มีโอกาสนะครับรีบเลยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ดังต่างๆนะลุ้นจริงอะไรจริงครับทุกคนณตอนนี้ขนลุกขนลุกขนลุกสำหรับพ่อลูกคู่บุญนะครับจริงๆนะทุกคนคือยิ่งมีผลิตภัณฑ์ระดับประเทศแบบนี้มา เชิญชวนพ่อโจแล้วก็อุ๋งอิงไปร่วมงานแบบนี้ นะ คือแค่บอกว่าจะมีโปรเจกต์ร่วมกันยูทูบเบอร์ก็เอาไปตีข่าวกันแล้วก็ถือว่าอ่ะคนก็อยากหันมาทานเถ้าแก่น้อยแล้วเนาะยิ่งดึงพ่อโจอุ๋งอิงไปร่วมงานอีกเนี่ย รอเลยครับรอเลย นะครับรอติดตามกันได้เลยนะครับเนาะถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วสำหรับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับเนาะผลิตภัณฑ์ไหนเข้ามาเนี่ยก็คิดว่า rate rate ค่อนข้างที่จะ ลิ่วนิดนึงแล้วแหละตอนนี้เพราะว่าหนึ่งเลยไม่ว่าอุ๋งอิงพ่อโจจะใช้อะไรคนก็อยากใช้ตามถูกไหมครับ ไม่ว่าพ่อโจจะขยับเขยื้อนทำอะไร เอฟ ซี ก็อยากใช้ตาม นะครับทุกคนเนาะอันนี้ก็คือ น่าติดตามมากจริงๆน่าติดตามมากสำหรับพ่อลูกคู่บุญนะต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเคยพูดเอาไว้นะว่าหลานนี่หลานสิพาพ่อจับเงินแสนเงินล้านแล้วก็ทุกคนเห็นไหมครับอุ๋งอิ๋งไปนั่งคุมคนออดิชั่นกับพ่อโจแล้วนะ อุ๋งอิ๋งไปนั่งคุมกับพ่อโจวัดตอนที่มีคนมาออดิชั่นแล้วนะซึ่งน้องก็ถือว่าเป็นบอสน้อยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วตัดไปเลยอุ้มอย่างที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสบอกว่าอุ๋งอิ๋งอยู่บนหิ้ง แล้วนะครับน้องอยู่บนหิ้งแล้ว ต้องบอกแบบนี้นะครับ แล้วก็คิดว่านักข่าวแต่ละคนเนี่ยก็โอ้โหตอนนี้ถ้า on tour กทมก็คืออยากสัมภาษณ์แล้วนะนะตอนนี้นะครับเพราะว่าหลากหลายประเด็นมาก นะครับตั้งแต่เรื่องผู้ใหญ่บ้านตอนนี้มาเรื่องพรีเซนเตอร์อีก นักข่าวเตรียมตัวรอนักข่าวทั่วประเทศเนาะเตรียมตัวรอเลยกับ กับการที่อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจจะได้ไปร่วมงานเถ้าแก่น้อยนะครับเนาะ นะเมื่อวานนี้ครับทุกคนก็อยู่ในช่องของ อ่าพี่อั่งเปานะครับพี่อั่งเปาลำเพลิน Official นะครับทุกคน อ่าที่เขาได้มีการแบบว่าโพสต์เอาไว้เนาะอ่าไม่ใช่โพสต์เอาไว้ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วบอสโจก็ได้มีการแบบว่าหลุดปากออกมานิดนึงอะนะครับ ก็มารอกันเลยนะฮะ นะ อ่ะใครตื่นเต้นแบบอุ้มอิมบ้างแล้วก็วันนี้นะครับทุกคนส่งกำลังใจไปยังน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ อ่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยวันนี้ไปเข้าห้องอัดนะครับเนาะ ก็ส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยแล้วก็อ่ะฝากทุกคนเชียร์ฝากทุกคนแชร์สำหรับเพลงใหม่ของน้องนะครับซึ่งต้องบอกว่าเปี้ยงปังแน่นอน นะครับเปี้ยงปังแน่นอน confirm อุ้มอิม confirm นะครับ นะโอเคนะครับนะก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้วันนี้ก็วันวาเลนไทน์ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับทั้งวันเลยเนาะวันนี้กับการชมคลิปอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยแล้วก็กับการชมคลิปสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับการชมคลิปข่าวหมอลำนะครับเนาะก็ฝากทุกคนติดตามอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ